สวัสดีครับพบกับชาติ ToyTrick นะครับคลิปนี้มีเป็นงานพลาสติกโมเดลมาให้ดูกันนะครับตัวนี้ Red Ghost นะครับกล่องนี้เป็นงาน Sample Product นะครับผมได้มาจากเพจ pudam นะฮะใครที่ดูคลิปและสนใจนะครับก็ลองไปติดต่อสอบถามที่เพจ pudam ดูได้เลยครับเดี๋ยวคลิปนี้เราเปิดกล่องนี้กันครับทีนี้นะครับมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับก็จะมีเป็นคู่มือมาให้1เล่มนะครับนี่คือหน้าปกของเขานะครับหลังปกก็จะเป็นรูปขาวดำนะฮะ ข้างในนะครับ เป็นกระดาษธรรมดาแต่ว่าหน้าปกเนี่ยเป็นกระดาษมันๆหน่อยนะครับกระดาษดีหน่อยแล้วก็ในส่วนของจำนวนแผงเนี่ยผมนับได้นะครับรวมไอ้ฐานตรงนี้ด้วยนะครับฐานตัว U เนี่ยก็จะมีทั้งหมด32แผงนะครับเนี่ยนะครับไอ้ฐานตัว U จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นฐานไดโอนะครับเป็นพลาสติกนะครับจำลองเป็นพื้นผิวของดินอะไรมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของโครงในนะครับนี่เป็นโครงสำเร็จมาให้เลยนะครับแต่ว่าเป็นโครงพลาสติกนะครับไม่มีชิ้นเหล็กนะฮะแล้วก็จะมีเป็น decal นะครับนี่นะฮะมาแบบนี้เขาใส่ซองพลาสติกมานี่ผมแกะแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของคู่มือเนี่ยนะครับผมชอบในส่วนตรงนี้มันคล้ายๆคู่มือของมอเตอร์นิวเคลียร์นะครับคืออย่างเช่นในส่วนของหัวเนี่ยการประกอบหัวเนี่ยเขาจะบอกว่าใช้แผงอะไรบ้างนะแล้วก็จะบอกด้วยว่าสีอะไรอย่างแผงตัว A นะครับแบบสีอะไรสีทองนะครับเราก็บางทีเราหาตัว A ไม่เจอเราก็มองหาแผงสีทองก่อนอ๋อนี่สีทองอยู่ตรงนี้นะครับก็หยิบง่ายเลยมันสะดวกเลยเนี่ยนะฮะเนี่ยบอกสีด้วยนะครับมันทำให้สะดวกในการหยิบขึ้นมานะครับคือมันทำให้ประกอบเร็วขึ้นผมติดใจตั้งแต่ของมอเตอร์นิวเคลียร์แล้วผมไม่รู้ว่าค่ายอื่นมีหรือเปล่านะจำไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าผมประกอบได้เร็วนะครับแล้วก็การประกอบก็ เหมือนจะไม่ต้องยุ่งอะไรกับตัวโครงนะคือหมายถึงแยกชิ้นส่วนแขนขามาแล้วก็เอาชิ้นส่วนมาประกอบเลยไม่ต้องถอดเข้าถอดออกเยอะอันนี้คือเดานะดูคร่าวๆนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ชิ้นส่วนเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็มันมีอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก่อนผมขอดูก่อนว่ามันมีวิธีติด decal ให้เปล่า เพราะว่าตัวนี้ให้ นี่มีเป็นวิธีติด decal มาให้ด้วยในส่วนของหน้านี้นะครับไม่รู้ในกล้องเห็นไหม นะฮะแล้วก็ในส่วนของการแกะออกมาจากแผงนะออกมาจากถุงเนี่ยนะครับมันจะมีบางแผงที่ชิ้นส่วนกระเด็นออกมานะครับระวังนะบางทีชิ้นส่วน มันติดอยู่คาถุงเนี่ยเรารวบเก็บทิ้งไปเนี่ยมันจะชิ้นส่วนหายนะครับอย่างของผมก็จะเจอในกล่องของ Sample Product นะครับเจอเป็น A1 นะครับมันหลุดในแผงนะหลุดในถุงนะครับชิ้นนี้หลุดนะครับก็ระวังตอนรวบถุงทิ้งด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้นะครับหลุดอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ว่าหลุดมาจากแผงจากถุงไหนนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับเท่าที่ดูก็จะมีประมาณนี้ฮะทีนี้นะครับมาดูในส่วนของโครงในตัวหุ่นกันนะครับวัสดุเนี่ยนะครับของโครงในเนี่ยน่าจะเป็นพลาสติกทั้งตัวนะครับแล้วก็จะมีการยึดด้วยน็อตนะครับยึดด้วยตัวแกนเหล็กนะครับอย่างตรงข้อพับตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีอยู่2จุดนะครับจุดข้อพับเนี่ยนะครับสามารถงอแขนได้แบบนี้นะฮะข้างในที่เป็น2จุดตรงนี้นะครับมันจะเป็น ผมเดาว่าน่าจะเป็นแกนเหล็กนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของข้อพับแขนนะฮะ ตรงหัวไหล่นะครับตัวหุ่นตรงนี้นะครับแกนตรงนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวก่อนนะถูกฝั่งไหมเนี่ย ตรงนี้ผมไม่เห็นนะว่าเขายึดด้วยอะไรนะครับแต่ว่าก็จะมีน็อตอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นตรงต้นขาตรงนี้นะครับก็จะเป็นน็อตเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตรงข้อพับขาอะไรพวกนี้นะครับน่าจะเป็นแกนเหล็กนะครับเป็นแกนเหล็กทิ่มเข้าไป นะฮะแล้วก็จุดขยับค่อนข้างจะแน่นนะครับแล้วก็ฟิตพอสมควรเลยนะครับเวลาขยับจัดท่าก็ต้องค่อยๆขยับนะครับแล้วก็การออก action ของเขานะครับลองดูนะ นี่นะครับ ค่อนข้างจะอิสระหวือหวาอลังการมากนะครับแต่ว่าเวลาติด part เกาะติดพวกชิ้นส่วนเต็มๆเนี่ยไม่รู้ว่าจัดท่าอะไรแบบนี้ได้หรือเปล่าแต่เนี่ยคือได้ขนาดนี้เลย เห็นไหม กางขาได้สุดๆเลยแล้วรู้สึกว่าตัวใหญ่นะครับรู้สึกว่าตัวใหญ่มากในท่อนแขนเนี่ยฟุตหนึ่งมั้งนะครับกางขาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมน่าจะขึ้นรูป insert เทียบเข้าไปด้วยว่าตัวของเขาเนี่ยเขาสูงประมาณไหนนะครับนี่ เขาต่อแน่นนะครับใช้ได้เลย วัสดุดีนะครับเนี่ยจุดขยับเยอะด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวโครงเนี่ยนะครับ น้ำหนักเนี่ยมันน่าจะอยู่ตรงช่วงนี้เยอะนะครับเท่าที่จับดูนะเดี๋ยวผมลองยืนดูดิว่ามันยืนง่ายไหมในส่วนของโครงเนี่ย เฉพาะโครงมันยืนได้สะดวกไหม อ่ะยืนได้ง่ายๆเลยคือมาตั้งแล้วก็ยืนได้เลยแล้วก็ตัวมันใหญ่เนี่ยผมน่าจะขึ้นรูป insert เทียบกับพวก MG ให้ดูด้วยนะครับเทียบกับงานหลายๆตัวให้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของโครงในเนี่ยผมว่ามันโอเคมากเลยนะครับคือจุดขยับดีนะครับแล้วก็มั่นคงแข็งแรงดียืนง่ายด้วย อ่ะไม่ง่ายละเท้าไม่อ่ะ <laughs> มาเคียงยืนได้อยู่เลยอ่ะนี่ประมาณนี้คือต้องลองดูเวลาประกอบเต็มตัวแล้วมันจะยืนได้ขนาดไหนนะครับในส่วนโครงเพียวๆเนี่ยผมชอบเลยงานสวยนะครับมันเหมือนเอาชิ้นงานจากแผงมาประกอบให้สำเร็จแล้วแค่เราไม่ต้องประกอบเองนะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะมีเป็นรอยคล้ายๆรอยตัดออกจากแผงเนี่ยนะครับอยู่ตรงเนี้ยนะครับทั้งสองข้างเลยแล้วก็มีตรงช่วงนี้อีกตรงนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีเวลาไม่เร่งประกอบเนี่ยนะครับพ่นสีไปเลยทั้งตัวก็จะแบบจะเหมือน feel เหมือนเป็นโครงเหล็กอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีเวลานะนี่นะครับทีนี้นะครับมาดูในส่วนของแผงกันบ้างนะครับผมอยากให้ดูแผงตัว A ก่อนนะครับแผงตัว A เนี่ยมันเป็นแผงที่เขาทำสีมาให้แล้วนะครับทำมาเป็นสีทองนะครับก็ตัวชิ้นงานนะครับดูมีความเรียบร้อยดีในส่วนของงานสีนะครับมีความเรียบนะครับแล้วก็ดูสีไม่หนาเท่าไหร่นะครับยังเห็นเป็น detail ของตัวงานอยู่นะครับมีร่องนะครับมีความคมอยู่เอาง่ายๆใครที่ประกอบ Star Destroyer นะครับตัวที่มันเหมือน Exia นะครับ มันมีเขาสีทองเหมือนกันผมเคยบ่นว่าตัวนั้นน่ะมันหนานะครับทำสีมันหนาแล้ว detail มันไม่คมอันนี้คมกว่านะครับชิ้นนี้ดูดีเลยนะครับชิ้นนี้ดูดีมีแบบ มี detail นะครับมีความคมมีความเรียบเนียนนะครับดูดีกว่า แต่ว่านะครับ ชิ้นนี้เนี่ยมันจะต้องตัดออกไปติดรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดชิ้นนี้มันน่าจะเป็นชิ้นเขานะฮะมันอาจจะเห็นรอยตัดอยู่นะครับเนี่ยรอยตัดชิ้นนี้นะครับมันน่าจะเป็นสีแหว่งๆอยู่นะครับเวลาประกอบเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเห็นสักแค่ไหนนะในจุดนี้นะครับถ้าเกิดเห็นชัดเนี่ยใครซีเรียสอาจจะต้องพ่นสีใหม่นะครับนี่นะครับในจุดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนอื่นเนี่ยผมไม่เจอจุดที่มันน่าเกลียดนะคือเอาง่ายๆคือดีกว่างาน Star Destroyer แน่นอนนะครับที่มันทำสีทองมาให้แล้วตัวนี้งานดีกว่านะครับในส่วนของสีนะฮะมาดูแผง C1 กันนะครับในส่วนของตัว Red Ghost เนี่ยมันจะมีเป็นสีแดงอยู่ 2 โทนนะครับเป็นโทนแบบ C1 เนี่ยนะครับก็จะเป็นโทนแบบแดงเลือดหมูเป็นแดงที่ออกเข้มๆหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของผิวพลาสติกนะครับจะเห็นตรงนี้มีรอยอยู่นิดนึงนะครับอันนี้ถ้าเกิดใช้เป็นเคลียร์ด้านพ่นน่าจะช่วยได้นะครับไอ้รอยแบบนี้นะฮะแล้วก็เท่าที่ดูนะครับ detail ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ ค่อนข้างที่จะมี detail แต่ว่ามันไม่ได้ลึกมากนะครับไม่ได้ลึกไม่ได้คมมากถ้าเกิดตัดเส้นเนี่ยผมก็ว่ามันอาจจะไม่ได้วิ่งแบบหยอดเพนลาแล้ววิ่งจุดๆๆอะไรเงี้ยคงไม่ใช่แบบนั้นนะครับอาจจะต้อง ย้ำลายช่วยนะครับในการตัดเส้นนะครับคือร่องเรื่องอ่ะมันมีแต่ว่าไม่ได้ลึกมากนะฮะแล้วก็เป็น มี undergate บ้างนะครับแล้วก็ไม่ใช่บ้างนะครับทำไมไม่ทำ undergate ทั้งหมด <laughs> นะฮะในส่วนของขี้พลาสติกเนี่ยยังไม่เจอนะครับในส่วนของชิ้นงานในส่วนของแผง C1 เนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของแผงตัว L นะครับจะเห็นว่ามันจะมีเป็นแดงอยู่ 2 โทนนะครับเนี่ยC1 มันจะเป็นแดงเข้มกว่าสีแดงของตัว L เนี่ยนะครับแผงตัว L เนี่ยมันจะเป็นแดงที่โทนสว่างนะครับแต่ว่าในกล้องเนี่ยมันเข้มกว่าของจริงนะของจริงมันไม่ได้เข้มอย่างในกล้องนะครับ อันนี้จะแบบเป็นสีแดงที่ผมไม่ชอบที่ผมชอบบ่นอยู่ในคลิปอะว่ามันเป็นแดงที่มันแบบจืดๆหน่อยแต่ว่าไม่ได้จืดมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว ร่องเรื่องพลาสติกเนี่ยนะครับก็ประมาณนึงอะนะครับ ขี้พลาสติกเจอบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในตัวชิ้นงานนะมันจะไปอยู่ตามส่วนอื่นๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับชิ้นงานนะครับถ้าให้เทียบตัวงานเนี่ยประมาณพลาสติกเนี่ยเอาง่ายๆดีกว่าตัว Star Destroyer แน่นอนนะครับตัวที่มันเหมือน Amazing Exia แต่ว่าถ้าถามว่าเทียบกับตัว Motor Nuclear ไหวไหมไม่ไหวนะครับคนละ งานคนละเกรดกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดฟ้ากับเหวนะแต่ว่าดูยังไง Motor Nuclear ก็พลาสติกดีกว่านะครับอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจจะมาเทียบแบบให้มันแบบเทียบกันนะแต่ว่าพอดีมันอยู่ใกล้มือนะครับเอามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะฮะแล้วก็ในส่วนของแผงตัวอื่นนะครับดูแผงสีดำกันบ้างนะครับแผงสีดำอันนี้เป็นตัว G นะครับนี่นะฮะเป็นแผงตัว G ก็จะเป็นชิ้นส่วนมือนะครับมีมือกำมือแบมาให้นะครับมีมือหลายแบบเลยนะฮะแผงนี้ก็ดูดีนะแผงสีดำเนี่ยจริงๆถ้าเป็นลงเป็นรอยเนี่ยจะเห็นชัดและอันนี้ผมไม่เจอรอยผิวพลาสติกแย่เลยมันเหมือนแต่ละสีเนี่ยมันเห็น มันเหมือนคุณภาพพลาสติกมันทำให้เห็นชัดหรือว่ามันต่างกันไม่รู้นะ อันนี้คือในส่วนของแผงสีดำเนี่ยชิ้นเนียนเลยนะ เนียนทุกชิ้นเลย ในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยดูดีเลยนะครับ แต่ว่าสีแดงมันอาจจะเป็นด้วยโทนสีของตัวพลาสติกด้วยนะส่วนหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยคือผมชอบเลยสีนี้สวยนะครับ สีดำสนิทเลยแล้วสวยมาก มันออกแบบดำด้านๆหน่อยนะครับ ในส่วนของแผงตัว G เนี่ยนะฮะเนี่ยดู ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเป็นแผงสีเทาเนี่ย แผงสีเทาถ้ามีลงมีรอยก็น่าจะพอเห็นอยู่นะครับ แล้วในชิ้นใหญ่ด้วยนะครับ น่าจะเป็นพวกฝักดาบอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้มันเป็นแผงตัวดีนะครับ เป็นออกสีเทาปนม่วงนิดๆนะครับ ในกล้องยังออกเห็นเลยว่าเป็นม่วงนะครับ ก็ดูดีนะ อันนี้ก็ไม่เห็นเป็นรอยพลาสติกเลยนะ งานชิ้นใหญ่ด้วยนะครับ จะเห็นเป็นรอยอยู่หน่อยนึง แต่ว่าอะไรประมาณนี้พ่นเคลียร์ด้านก็หายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่เจอเป็นขี้พลาสติกส่วนเกินเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ข้างหลังเป็น undergate นะฮะ นี่เป็น undergate เดี๋ยวผมน่าจะขึ้นเป็นภาพนิ่งให้ดูด้วยชัดๆนะครับ ในกล้องพอดีมันซูมไม่สะดวกนะครับนี่เป็น undergate ด้วยนะฮะ ต่อกันมึนอะชิ้นส่วนเยอะมากนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของแผงไหนอีกดีแผงสีม่วงบ้างนะครับ เป็นแผงใส แผงใสสีม่วงนะครับ น่าจะเป็นพวก part effect ไหมนะครับ อันนี้คือเป็นแผงใสที่ดูดีนะ ไม่ได้แบบใสขุ่นแล้วก็มีลงมีรอยตามเนื้อพลาสติกนะครับ อันนี้คือดูดีเลย เป็นแผงตัว W นะครับ เป็นแผงสีม่วงสวยนะครับ แล้วก็ดูแผงตัวไหนอีกดี ดูม่วงชิ้นเล็กๆบ้างสิ อ่ะเละแล้วเละอ่ะอันนี้นะอ่ะเละแล้ว <laughs> อันนี้เป็นแผงตัว N นะฮะ แผงตัว N ก็เป็นม่วงที่ดูดีนะครับ เป็นม่วงแบบ clean เลยนะครับ ไม่มีเป็นขุ่นๆอยู่ข้างในนะครับ ถือว่าใช้ได้ อันนี้เป็นแผงใสสีเขียวนะครับ แผงตัว R นะครับ สีเขียว อันนี้คือหลังกล้องเนี่ยคือเขียวปิดเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมในกล้องมันกลายเป็นสีเขียวอ่อนไม่รู้นะครับ แต่ว่าหลังกล้องเนี่ยคือเขียวแบบจัดๆเลยนะฮะ ก็ดูดีครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร คือแผงสวยเลยอ่ะ อันนี้แล้วเผลอๆจะเล่นแสง backlight ด้วย เดี๋ยวคงต้องส่องดูสักนิดนึง อันนี้เป็นในส่วนของแผงตัว B นะครับ เป็นแผงสีขาวนะฮะ ในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เป็นชิ้นประกอบเนี่ยไม่เจอชิ้นขี้พลาสติกส่วนเกินนะครับ แผงดูดีงานดูดีเลยนะฮะ ใช้ได้นะครับ สวยงามเลย แล้วก็ในส่วนของชิ้นพวกนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความคม มีความเนียนอะนะครับ มันทำดูดีอะตรงเนี้ยชิ้นพวกนี้ดูดีเลย ดูประกอบแล้วน่าจะสวยนะครับ ชิ้นพวกนี้ ถึงตอนนี้นะครับผมก็ลองประกอบฐานดูนะครับ ดูดิแค่ฐานก็คุ้มแล้วนะครับ ฐานอัมเบลเลอร์เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็น part effect ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นตรงนี้จริงๆ มันจะมีเป็นหัวนะครับ อีก 2 หัวยังไม่ได้ประกอบนะครับ ในส่วนของ part effect เนี่ยสีม่วงเนี่ยผมว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครมีไอเดียนะครับ ก็สามารถใส่ไฟเข้าไปใน part effect ได้ เพราะว่าข้างในมันกลวงนะครับ ผมว่าเดี๋ยวคงต้องมีคนทำแน่นะครับ แค่ฐานก็คุ้มแล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงในส่วนของแผงสีทองนะครับ แผงสีทองเนี่ยนะครับเวลาตัดออกจากแผงเนี่ย มันจะเจอจุดที่สีมันแหว่งอยู่นะครับเขาหลบมุมในการประกอบไม่ค่อยดีไม่เหมือน งานอย่างอะไรนะมอเตอร์นิวเคลียร์นะครับบางจุดที่เขาทำสีมาเนี่ยมันจะหลบนะครับมันจะหลบอยู่ด้านในมันจะไม่เห็นแต่ว่าตัวเนี้ยเห็นแทบทุกจุดเลยนะครับผมดูรีวิวของต่างประเทศก็เจอปัญหาเหมือนกันลุงเดย์ก็เห็นเลยลุงเดย์นี่คือชี้ให้ดูเลยว่ามันจะมีจุดที่สีแหว่งอยู่2จุดตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะต่อให้ใช้ครีมดีแค่ไหนก็เจอสีแหว่งแน่นอนนะครับคลิปนี้ผมใช้ครีมเซ็งนะชื่อไม่เป็นมงคลเลย <laughs> นะครับแต่ครีมเขาดีนะครับอันนี้คือใช้ลองใช้ประกอบตัวนี้เลยก็คมดีนะครับใช้ได้นะฮะเก็บงานไม่เหนื่อยมากนะครับแต่ว่าไอ้จุดเนี้ยยังไงก็ต้องเจอแน่นอนมันจะมีอยู่3จุดนะครับตรงด้านบนนะฮะของตรงเขาเนี่ยสีทอง1 2นะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะใครซีเรียสหาปากกากันดั้มสีทองมาแต้มดูนะครับแต่ว่าไม่รู้นะว่ามันเป็นโทนสีเดียวกันหรือเปล่าต้องไปทดสอบกันเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของจุดอื่นอีกนะครับเยอะเลยเนี่ยคือที่อยู่ตรงนี้คือสีแหว่งหมดเลยแล้วผมไปดูการประกอบมามันก็จะเป็นจุดที่มันอยู่ด้านหน้าอยู่จุดที่มันเห็นได้ชัดซะเยอะไอ้ตรงเขี้ยวอย่างเงี้ยนะครับเขี้ยวตรงนี้รู้สึกมันมีอยู่ชิ้นไหนไม่รู้มันอยู่ตรงหน้าอกเลยมันก็ไม่สวยเดี๋ยวต้องหาทางแก้ตรงนี้นะครับไม่งั้นไม่สวยแน่นอนแล้วก็จะเป็นในส่วนจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงดาบนะครับตรงนี้ก็แหว่งเหมือนกันนะฮะแหว่งเป็นสีแบบเป็นสีทองแล้วแบบสีแหว่งอะนะครับแล้วก็จะมีเป็น ในส่วนของดาบนี่ผมลองประกอบดูดาบสวยนะครับผมมองดูบางมุมเนี่ยไม่รู้ในกล้องมันจะถ่ายให้เห็นได้ป่ะมันเหมือนมีไฟอยู่ข้างในดาบอะเนี่ยเห็นไหมเห็นสีม่วงข้างในไหมเหมือนไฟไหม อันนี้ไม่รู้เขายังไงนะเทคนิคนะครับมันเหมือนมีไฟอ่ะเหมือนดาบมีไฟ อันนี้สวยมากนะครับเป็นสีม่วงเนี่ยนะฮะ เนี่ยดูบางมุมในกล้องก็น่าจะยังเห็นอยู่นะเห็นมันเหมือนดาบมีไฟอ่ะ นะครับอันนี้คือดาบสวยเลยนะครับแต่ว่ามาตายตรงสีทองตรงนี้นะฮะแล้วก็ไม่มั่นใจว่า black light เล่นได้ไหมเดี๋ยวผมลองเล่น black light ดูนะ ตอนนี้นะครับลอง test กับแสง black light นะครับดูที่ใบดาบนะครับก็ขึ้นเหมือนกันนะฮะนี่ ลอง part effect ดูบ้างนะครับ นี่นะฮะขึ้นเหมือนกันนะครับเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะสวยงามแล้วก็ลองที่ตัวหุ่นดูนะครับในส่วนหัวนะฮะเดี๋ยวลองปรับโฟกัสก่อนนี่นะครับอันนี้คือไม่ได้โดนแสงนะพอโดนแสงตามีไฟเลยนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับใครเอาตัวนี้ไปตั้งโชว์นะครับแนะนำให้เอา black light ไปส่องก็เป็นงานที่ดีนะครับเป็นงานที่ค่อนข้างคุ้มเลยราคาพันต้นๆเองนะครับ pudam เปิด pre อยู่พันต้นๆน่าจะยัง pre ได้อยู่นะครับใครที่รอคลิปรีวิวตัวเต็มไม่ไหวนะครับจัดได้เลยนะครับผมว่าไม่น่าจะผิดหวังหรอกคุณภาพพลาสติกอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแล้วก็ประกอบหลังจากที่ประกอบเนี่ยดาบนะครับประกอบง่ายไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยประกบสนิทหมดนะครับใช้ได้แล้วก็ในส่วนหัวก็ค่อนข้างโอเคแต่ว่าบางจุดจะแน่นไปนิดนึงนะครับจะมีปัญหาก็คือในส่วนของ part สีทองนะครับเดี๋ยวแก้ยังไงผมจะมาบอกในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ